พอถึงรอบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งถ้าดูในแง่ของภาครัฐบาลไทยเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับของการขาดดุล ระดับหนี้สาธารณรัฐบาลไทย ระดับหนี้ของภาคเอกชนไทยทุกอย่างมันยังดู ค่อนข้างดีนะครับฉะนั้นผมคิดว่าในแง่ของความสามารถที่จะรองรับกับวิกฤตรอบนี้เนี่ยผมคิดเรามีความพร้อมมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าแรงเทขายในตลาดทุนตอนนี้เป็นแรงเทขายตื่นตระหนกตกใจมากกว่าแล้วก็พยายามที่จะดูกันว่าถ้าตลาดอื่นลงเท่านี้เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอีกตลาดหนึ่งก็ควรจะลงในเปอร์เซ็นต์ที่ใกล้เคียงกันนะโดยวิธีมองเช่นนี้ไม่ได้เป็นวิธีการมองตามพื้นฐานของแต่ละประเทศซึ่งมันต่างกันนะอย่างวันนี้ก็ชัดเจนนะที่เราลงมาเยอะก็เพราะว่ามีการเปรียบเทียบนะว่าจริงๆตั้งแต่ต้นปีมานี้เนี่ยก่อนที่เราจะลงวันนี้เนี่ยลงเราลงไปแค่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเนี่ยนะฮะ หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังถือว่าน้อย เพราะอย่างประเทศในยุโรปเขาไปกันเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหรือในเอเชียบางประเทศอย่างฮ่องกงก็ลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฉะนั้นก็ไทยก็ยังเหลือ upside เยอะนะก็ต้องลงกันไปหน่อยผมคิดว่าพอการมองในรูปแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการมองตามพื้นฐานที่ถูกต้องนะครับ ก็คือนโยบายต่างๆที่ประกาศมาเนี่ยผมคิดว่า ก็อาจจะมีการชะลอได้นะครับอย่างพวกนโยบายที่ที่ไม่เร่งด่วนนะไม่ว่าจะเป็นพวกนโยบาย กองทุนหมู่บ้านหรืออะไรเหล่านี้นะครับนโยบายที่เป็นลักษณะของประชานิยมเนี่ยผมคิดว่าถ้ายังไม่จำเป็นต้องรีบทำเนี่ยก็อาจจะ ชะลอไปบ้างแต่ที่ผมคิดว่าจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องทำนอกจากมาตรการต่างๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าฝั่งของการลงทุนนะฮะคือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเข้ามายังไม่ได้ยังไม่ได้พูดมากเรื่องการลงทุนนะเราอยากผมอยากให้พูดเรื่องนี้การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพราะตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในจุดที่เราจะต้องมากระตุ้นกันให้ให้มโหฬารเลยเพราะว่าเศรษฐกิจไทยมันไม่ได้แย่นะครับและตอนนี้เนี่ยการใช้จ่ายมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่แต่ตอนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือจะสร้างความเชื่อมั่นยังไงให้กับนักลงทุนในทั้งในต่างประเทศและในประเทศเองจนกว่าจนกว่าทาง อี ยู หรือทาง ไอ เอ็ม เอฟ เหล่านี้เนี่ยจะมีมาตรการที่ชัดเจนออกมานะฮะคือถ้าเขารอไปเรื่อยๆไม่ยอมพูดอะไรออกมาหรือว่ายังมีการประกาศมาตรการที่อย่างที่ผมเรียนไปแล้วไม่ใช่เบ็ดเสร็จไม่ใช่ comprehensive package ที่จะออกมาแล้วทุกคนบอกโอเคยูคิดมาครบถ้วนแล้วจากนี้ไปเนี่ยไม่ต้องคุยกันแล้วถ้าทำตามแผนนี้เนี่ยทุกอย่างจบคือถ้ายังไม่ไม่ได้ยินอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดทุนก็จะผันผวนอย่างนี้อาจจะมีบางวันที่ฟื้นบางวันก็ร่วงลงไปหนักๆแล้วแต่แล้วแต่ว่าพัฒนาการมันจะไปทางไหนแต่เขายิ่งซื้อเวลามากเท่าไหร่เนี่ยสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง